กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดสุขุสุคนเนาะ วันนี้มาพบกับพ่อซ่องแม่น้องเปล์อีกแล้วเนาะ มาพบพ่อซ่องแม่น้องเปล์ในมื้อนี้แม่น้องเปล์สิพาไอ้ สิมาให้ ปู่เนาะพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นเล่าเรื่องอดีตให้ฟังเนาะเพราะว่าแม่น้องเปล์ก็บ่ฮู้เนาะ ได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วก็อยากฮู้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าข้าวรุ่นปู่ตะกี้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากส่ำไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่เฮาไปรับไปฟังนำกันเลยเนาะแต่เฮาสิไปให้ ปู่นี่เล่าให้ฟังให้พี่น้องเอ้ย เลยสบายดีปู่
แต่โกระกกละกันก็ตายเบิดได้
พักแน่ลูกสบายดีก็สบายดี
สบายดี
เออวันนี้สารมุยแล้ว
เออ
ว้า เป็นไดเนาะปู่รุ่นเจ้าตะกี้เป็นได้ไดเนาะ ความทุกข์ความยากว่าเคยได้ยินว่าทุกข์ยากแท้
บ่ได้ว่าถูกนั่นรอดตาย
รอดตายเป็นจะได้คือว่ารอดตายนะ
เออ รอดตายนะ
ไปส่งเขา
ข้าวเตียปฏิการ
เออ
บ่ได้กินข้าวไปจะฆ่าโต
บอกไปคืนพ่อแม่
อืม
บ่เอาเข้าไปให้เพิ่นก็ได้ เอาไปให้ ไทยบ่เห็นเขา
ไผ่ฉันอยู่ดงพวกอาหารนี่
ให้อยู่ป่าอยู่รอนพุ่น
อืมเอ้า
โอ้พุ่น
ข้าวตะกี้เพิ่นอันนี้บ่ปู่
พวก โอ้ยพวกไอ้น้องเต็มบ้าน
น้องเป็นบ้านก็อีได้
เอ้ย
เคยชง
เชื่องแค่ล้อใช้เกียนไป
คุณปุ๊บ
คำโบเห็นเขา
เดี๋ยวมันกล้องแน่
อืม
เบิ่งเบิ่งมึงยักกล้องเบิ่ง
แดงเธอไปจื้อว่า
มวยกูนี่เนี่ย
เขาสร้างเลยใส่จะประชงแล้วเรา
ใส่เกียนใส่การแต่เขายังน้อย
ใส่ขี้ทุนื
อ ม
ใส่ตัดกี่พุ่นใส่เกียน
เอากี่คุณเอา
ตัก
แล้วก
เข้าใจ
ขี้พุ่นใช่แล้วกับเอา
็
เข้าใช่ได้ถมไป ให้เพิ่น
อื ม
คนไป
เนาะตัวตาย
บ่ไอ้ข้าวตะกี้น่ะเพิ่น ไอ้เกิดสงครามกันบ่นี่ใด
โอ้ ยิงกัน
เออ
โอ้
จนลูกปืนจะถึกหัวมันตกเต็มต่ำต่ำน้ำหน้าบ้านนี่
หน้าบ้านนี่น่ะ
อะไรวะนี่ แบบประชาชนแบบไปดีอยู่ไสซะ
เอ้าก็ปบแล่นปบลงห้วยพุ่นเด้
พบน้องมวย
โอ้
ปบลงห้วยพุ่นเดี๋ยว
เขาต้องห่วยลูกปืน
เอ อ
มาซื้อพ่อเชื่อ
ลูกปืนตก
เอ้า บ่
เอาหมูมันห่วยเนาะ
ห่วย
ห่วยใหญ่ได้อยู่ในปบปูนหยาน้ำแท่ง
ตนลงห้วยพุ่น
ที่ว่าบอก
อืม
ปฏิการลายบ่ตะกี้นั่น
วันนี้ต่อ
จักเนาะ
เขายิงหน้าบ้าน
อยากจักนะปฏิการลายบ่ตะกี้นั่น
เออเนาะเอาเพลงมาถามอยู่เจ้าเฮาก็บ่จักเนาะเฮาอยากจักเลยแหละ
โอ้กระลายแล้วเฮ้ย
หลาย
ว่าให้ร้านฟังจังเดียวนี่พวก
แต่เขาอยู่ใช้หินลงบ่คือเป็นยี่ได นอนปุกเข้มอยู่บ่
อยู่น้ำเทียงให้เทียงหน้าคนนั่นแหละไปปอบอยู่นั่น
เด้ออันมือชีวิตมืออัน
บัดนี้นั่น
อืม
ยิงหน้าบ้านนี่สงครามหน้าบ้านนี่ เมื่อตรงนี้คบขมาแต่ผลตีกันอยู่
เจ้าไปอันชงเข่าไปนะชงเข่าไผ ส่งเขาฮอดใช้ส่งให้ไผชื่อ
มือสง
อื
ดีได
ม
จงให้อยู่เขานำห้อยมาอยู่หน้าบ้านนี่
อื
น้ำบน
ม
<laughs> เป็นว่านำห้อยผ่าน
มากับประชาชน
เขานำมา เพิ่น
อืม
บ่ได้ยาม คำย่ามกับชิโบตายแล้วเขาก็ได้
อีกไพ่วันนี้บอกตายยังตาย
อีตา
นอนเลยนอนเลย
ถามให้วันนี้ไพ่วันนี้
ไทยมานี่
เยอะเยอะ
บ่ได้หยอกดอก
อีตาทาม
ตายค่ะ
ตาย
ประชาชนอีตาตาตาน่ะตายตาตาได้นะ
แล้วตายทุกคืนบ่ก็ถามแม่กินนี่น่ะ
เออบ่แม่น
ตาไปจังบ้าน ตาย ตาย หลายคนเด้แต่ไผมันออกมือนี้ตาย
อืม
ยิงกันสงคราม
แต่ไฟมันนี่แล้วตายแบบไหนถามเลย
เนาะ แต่เพิ่นตายด้วยระเบิดบ่ปู่หรือว่าตายด้วยปืน
ตายด้วยถือปืนนี่เลยยิงกันอยู่หน้าบ้านนั่น
นายยิงกันได้นี่
อันนี้
คือในหนังนี่บ่
บ่ได้ เขาเพิ่นเบิดลูกปืนบ่ได้ยิงกันดอกเขาป๊อบเดี๋ยวเขานำใช้บาทนี่ลูกปืนเบิดแล้ว
อื ม ฉันบ่
ปฏิการเบิด
อ๋อ
ลูกปืนปฏิการเบิดยิงอยู่ชว่างพุ่น
อืมใช่แน่
ฉันบ่
เออเขานำมาบาดลูกปืนเพิ่นมันเบิด มีลูกปืนชูเขาบ่ได้
โอ้ย
ได้ตายสิ
อืม
ป๊อบบ่ทัน
ไม่ตาย
ไผก็อยากเป็นนายไผก็ว่านายไผก็บ่ย้านบ่ยาม
อยู่บ้านนี่กับ
เออ
พวกชาวนาเนาะ
เพิ่นเป่าแก่แต่บิด ที่ว่าควายว่า เอ้ขึ้นโทษหลายมันยังวะ
เออ
เสียงปืนเริ่มขึ้น โอ้ ควายคาดอยู่กับ เจ้าปดถึงไปไร เดี๋ยวลงลูกปืนตกต่ำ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 มา
เออแล้วประชาชนบ่ได้ถือบ่ปืน
บ่แล้ว
หนีทันบ่
ตายเดี๋ยวแต่ตา
เออ
ก็ตายอยู่กับที่น่ะแท้กับบ่พอยิงเราดอกเราก็ คันพักผ้า
อืม มาหาแม่นะ
แล้วพ่อส่งข่าวปฏิการบ่
เออไปส่งเข้า
รับผ้าประจับ จับแขนอีทมอยู่แน่ว่าโอ้ของคือของคนไทยหน้าเนาะ
อืม
เพิ่นยังยิงเราอยู่
มามา
แท้แล้วก็โอ้
เออบ่ต้องบอกมามากินจี้มามาเก็บกันมากินจี้แม่มา
พอให้เรา
นี่เงินเอ็มส่งข่าวเราบ่
นั่นเหรอ
สงคราม แต่มานี่อันข้าวราชการเมื่อกี้มีคนรอดหลายบ่ใช่บ่
โยกลายเนี้ยเฮ้ยของคุณเป็น5-6 สิบ
เออ
เป็นร้อยบ่ โอ้ นอนเนาะไปประเทศนอกแม่ก็บอกมีออกมาก็บ่เราไปเด้อ
โอ้มันหลายแล้วว่าไปประเทศนอกเนาะ
เออ
มันก็ยังหลายแล้วว่า
แล้วคนนาทีไปประเทศนอกพุ่นน่ะเจ้าเคยส่งข่าวเพิ่นอยู่บ่
ตาส่งชื่อบอก
ช่องเบิดแด้เขาว่าจันหลอกจันลาดำมูนะ
คือบ่ส่ง
หลายคนบ่จื้อบ่
ที่จำชื่อเพิ่น
เขาตาจุมผกจุมพานนำมูนะ
เออจำชื่อเพิ่นได้อยู่บ่
ของคุณบ้าน ประวายนี้
เออ
วันที่มีว่าแต่วันที่มีว่า
มันพีนมันหยังในสามีบ่
อืม
จำชื่ออยู่ที่เพิ่น
เอออันคนเจ้าจำชื่อเพิ่นได้บ่อันที่
อืม
ชื่อเพิ่นได้
บ่ได้แด้บ้านอื่นเนาะ
เพิ่นได้ยินข่าวอยู่ติ
อืม
แต่ที่เราก็ตายแล้ว
จำจื้อได้ก็ตายเบิดอ่ะ
ได้ยินข่าวอยู่
อืม
เสือเป็นยัง
ตายที่พกที่ผู้ก็ตายเบิดเลย
ตาย ตายปืน
ตายถือปืน
มันหลายแล้วจำบ่ได้หรอกมัน
อื
คนตะกี้น่ะ
ม
ยักบ้านนะบ้านใหญ่ว่าไปส่งเขา
เรียนว่าเพิ่นยังอยู่สหรัฐบ่
อีสานนี่อีสานช่าง
เพิ่นว่า
มาบ้าน
เออผู้เฒ่าซื้อนั่นซื้อนี่ก็อยู่เนาะ ว่าเกี่ยว
อีสานนี่มาบ้านเฮา
หลายอยู่หรอกไปอัน
เขายิงแล้วมาบ้านเฮา
เขาชงความนี้
ตัวละพัน
ทหารรัฐเขา
ตัวละพันเนาะ
ขึ้นบ้านเฮาก็ไป เขาหลงเราตายเบิดเลย
เออ
เขาจันล่าอยู่พุ่น
จันน่าใช่บ่
จะว่าตายแล้วไปจ้ะ
<laughs>
ว่า
ตัวนั้นให้ทุ่มนะ
อืม
จันล่าบักชมพาน
ยังอยู่เนาะ
บ้านประวายฮะ
ยังอยู่เนาะ
อืม
มันจักชื่อเขามันทำน้ำ
ที่คือ
แต่ว่าแต่ก็สรุปแล้วเจ้าเป็นคนส่งข่าวแม่นเบิดเนาะ
บ้านชง
ทุก อืมมันส่งกับแม่น
บ้านกระเชกตาอุ่นตาอินนะมูน่ะ
อืมอืม
แม่นบ่ได้แถวอันนี้
แถวลูกทีมเนี่ยแถว
บ้านดงน้อย
แถวมุขของลูกทีมมีอยู่บ่
แถวบ้านบุญชิมนี่ ฮะ
อีตาทั่วเด้
แถวมุขของลูกทีมก็มีอยู่บ่ มีแล้วไปจื้อเนาะ
อีตาทั่วเด้
มีกับบูจื้อ
บ่วาง
หื
อีตาทั่วก็ตายบ่
ตาทั่วก็ ตาย ตาทั่วตาทามตายอันน่ะ
หลายคนอยู่สิเนาะของเฮ็ดตามเตี้ย
อืม
บ่จื้อ
ข่าวรุ่นพ่อเฒ่าตะกี้เดี๋ยวให้พี่น้องแม่น้องเปียวก็บ่จักเนาะ
เราก็อายุ 80แล้วเนาะ
ก็อยากฮู้เนาะเพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่าเกิดศึกเกิดสงครามกันเนาะแม่น้องเปียวก็ได้
10ปีแล้วเนาะ
ก็อยากให้เพิ่นเว้าให้ฟัง
มันเป็นอะไรอยู่
<laughs> ประสาท
แต่เจ็ด โอ้มันจักปีแต่75มานี่เนาะ
ไอ้
แต่เขาตีกันอยู่หน้าบ้าน
เออแล่นกันแซวๆเลยเนาะ
โอ้
โอ้ย
ลูกปืน
ก่อนไปเจ้าห้องน้ำแพง
เนอ
ประตูมันถูกทีค่ะ
<laughs>
โดดรถวะ
เพิ่นถือปืน
อยู่คนในขับปืนใหญ่ต้องอยู่ตรงไหน
เออ สักสิอยู่ยากเนาะตะกี้เนาะ
เพิ่นถือปืน
คุมเวียงนี้เนาะ
มันสิลำบากคัก
คนความไปแก้น้ำหันไปเที่ยว
ลำบากเลยนะเอ้ย
เออ
ถือปืน ถือบีแข้งเพิ่นไปนั่งอยู่
อีกเจ้า
อีตาคำแดง
มีคุ้มบ่
จะคำแดงบ้านอยู่ทาง
บ้านหนองไห้นี่
เออยังจำชื่อได้เนาะเจ้าก็ได้
จะคำแดงอยู่
ถือปืน
ตายบ่เท่าไหร่
ถือบีแข้งเพิ่น
เราตายบ่ใช่ครับ
โย จักแล้ว
บ่ได้
ไปจะจักน้ำเรา
<laughs>
หามไปส่งที่ฮอดบ้าน
เออ
หามคุณนักโกถูก
ตะกอกอยบ่ เว้าไปได้นะจือ
เนาะหามไปชุ่มว่าพอ
บ่ได้เว้าคือพ่อนี่จือเว้า
อองไปเพิ่นย่างบ่ได้อองไปเชื่องไว้ <laughs> ป้าจะฆ่า
เออเจ้าบอกนะ
โอ้ป้าเนี่ย
เออ
พ้นพ้นพ้นมาตก
ไปหามาใช้หยาใจ
เอาฮักไปตรงกรุงมามุงให้เพิ่นบัดเข้ามาอยู่เข้ามาบ้านพวกไอ้น้องเต็มอยู่เฮือน
ไปเอาได้เนี่ยเนาะไปเพื่อนเอามาทั่วกันช่วยมาเห็นที่
อืม เวลาเอาเข่าไปให้ก็เสื่องไปข้างแน่บ่ปู่ พอดึกเนาะ
มันผิดกฎหมายเนาะ
เออ
ชุมอีตาจันคำชุมตาเขื่อน อันไปกินลาบงัวน้ำพวกปฏิการนะ
อืม
โยเกือบเพิ่นตายเด้อบ่
<laughs> เนาะ ฟังเพิ่นเว้าก็ลำบากคักแม่พี่น้องเอ้ยรุ่นปู่ตะกี้
บ่ได้ลำบากนะ
1,900แสดงบ่
จำบ่ได้ซ้ำนำบ่1900
ก็ได้75
75
75กับปีเขาเกิดเนาะ
เออ
มึงยังบ่ทันเลย
<laughs>
แต่ท่านเกิด
อืม
เกิดแล้วยังน้อย 1975มีแต่48 ปี
สมัยกี้ไปทางไหนก็ว่ามีแต่ตาหอกทหารบ่ปู่หลายบ่
โอ้ย
เจอะไรกันเนาะ
อุ้มน้องอุ้ม มึงจริงๆก็หน้าทางหลวงน่ะ เอาเห็นเอาได้ก็เอา 1973 ถึงมันจะเก็บ
72
72 72 73
โอ้ย บ่ได้ลำบาก คำเจ้าไปในหน้านี่บ่ได้เห็นแล่นออกมาใช่แล้วบอก <laughs> ลี่กูลี่
เออ
มีแต่ปฏิการ
มีแต่ถาเขาไอ้
หาเอาเขาคำเจ้าบ่ได้เข้าได้กูโอ้ย
ขาแล้วบ่
อย่างเนาะ
ตักเชือกไปคุณไป
แล้วที่เราตักเชือกเกียนเนี่ยเอาที่ปุ่นแล้วก็โป๊กไปบนตกดิน
อืม
มาบุญแห้งมาบุญแห้งเนี่ย
คนยังเอาเขาใส่ก็ลงลงวัว
แล้ววันนี้ปฏิสาเอปฏิการนี่มันสงบปีได้สะปู่
หมดแล้วเป็น
แบบเพิ่นยานี่ได้ไหมยายิงกันนะ
จัก
คือส่งอยู่คือ
จักโทรยามใดมันคาได้จน
เออ
ของทางนั้นก็มีทางนี้ก็มีอยู่
บ่ฮู้เนาะ
ถามทางใดก็ว่ายังถามทางใดก็ว่ายังปฏิการ
เออ
แถวทั้งพุ่นว่ายังหลาย ทางเหนือพุ่น
เราว่าแล้ว
เรื่องราวประวัติศาสตร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่น้องเปียวก็อยากฟังเกิดบ่ทันเพิ่น <laughs> ได้ยินเออบ่จัก ได้ยินแต่เพิ่นว่าข้าวตะกี้นั่นได้ยิงกัน หนีทันก็ทันบ่ทันก็ตายเพิ่นว่า
เนาะว่าจะตัดคลอง
ก็ยังเหนือเห็นแต่พ่อปู่นี่นะเนี่ย <laughs> เพิ่นยังบ่ไปหมู่ไปเบิดเลย <laughs> เพิ่นได้ยังบ่อยากไปเที่ยว
เดี๋ยวมึงอู้เพิ่นเอาตัวชู้ตัวโชดอยู่นำบน
เออ
จับตุยไปโทษตายเข้าไปกลางเพิ่นนะ
เนาะ
คำแม่นเขาคำคือพวกไอ้น้องไปฉันเพิ่นนอนนั่นโอ้ยตายเบิด
อืม
แขนอูนอนตัวชู้
แบบไอ้ผู้เจ้าไปส่งข่าวแหละผู้ยั่งกับผู้ตายบ่ปู่
โอ้ยมันตายเบิดเลยแล้ว
ตายเบิดบ่
เออ
เอาบ่มีผู้ยั่งบ่จ้ะ
นี่ก็ไปยักแล้ว
นี่ก็ยังไปมุกเข้าความเมืองไทยผมไปที่จัก
เออ
บ้านอื่นแล้วเขาก็บ่ฮู้เราก็บ่ฮู้เออเราก็บ่จักชื่อได้
แต่ก็บ่ได้ฮู้ชื่อเสียงกันติ
เขาก็มันหลายเนาะ
แต่ว่าส่งข่าวนี่แม่นเจ้าเนาะส่งทุกข์ส่งยากบ่
เออ
ทุกจุดแล้วเราเนี่ย
เออ
ถูกแล้วบ่เว้าได้ถูก เพราะบ้านก็มาใช้แต่ผู้เดียวเพิ่นชัง
<laughs> มันช่างอย่าให้ไปตายบ่
ชังแล้ววะคนในบ้านมาใช้แต่ผู้เดียวเนาะ
มาทางใต้
<laughs> ถ้าเพิ่นแพงเพิ่นจะไปติ
เออคนเป็นแพงมันก็ใช่หลายคนแล้ว
เออ <laughs> ใส่
เราเลย
นี่มาช่าง
แต่ผู้เดียวเหรอ
มาใช่บอกแต่ผู้เดียว
อืมสรุปแล้วก็แม่นปู่นี่เนาะอันคนส่งข้าวเนาะแม่พี่น้องเอ้ย
เชื่อแต่ผู้เดียวนะ
อืม
ส่งข้าวส่งน้ำเนาะแม่น้องเปียวก็เว้าบ่ถูกเนาะแม่พี่น้องเว้าซำนี้พ่อ
คนเบิดบ้าน หน่วยชองมือ
นอน
แม่เปียว
ชามือ
ยังจื้อว่าหลายเนาะดิ
อืม
แต่นอนบอกผู้เดียว
อืม
เดี๋ยวผู้อื่นเขาเอาเงินมาใช้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้
สั่งมาบวนนั่นเป็นแต่ช่างตายกันให้เน่ใช่หรือวะ
บอกผู้อื่นเขาเอาเงินจ้างเลยไปให้
อันนี้ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
เรา
พอเฒ่าได้ก็พอเฒ่าบวนพ่อแม่พี่น้องซื้อได้น่ะเนาะพอเฒ่าบวนนี่นะ
เออ คือแล้วเขาบัว
ไปหากินพวกไอ้น้องอยู่นาน้องไห้นี่เต็ม
สื่อเรายังโหด
อยู่
ชมซื่ออยู่นะปู่เอ้ยมาอะไรก็ได้โหดชมซื่ออยู่ใช่เพิ่นยังห้องนะเพิ่นยังใส่เจ้านั่น
อืม เนาะ
เขาบัว
ถ้าบวนหัว
ตายยามดอกกะทิ
ตายก็จะ
ใช่ไม่ได้บอก
นั่นๆๆ
อ๋อใช่โดได้ก็ดี
ไปเห็นไผก็บ่ได้เว้าได้บ่ว่าเอาผู้นั้นอยู่นี่
มีงานก็มีงานเป็น
อื
หันอยู่นี่บ่เว้าไผ
ม
จะนอน
ของเรื่องไผเรื่องมันได้น่ะ
มันเคยกับชีวิต
เขาอดได้ก็เขาอดอยู่
เออ
บ่ว่าเอออะไรไง
สองสามมือถึงน้ำสองสามมือถึงน้ำ
เอออิสระอยู่หั่นปฏิการอยู่นี่บ่เว้าไผ
เออคนแบบหายังคือลูกมือหามาบอก
ไผอดได้อดอยู่
อื
คนบนบ้านมือ
เราคนสัตย์
ม
จะนอน
ซื่อและถาวรนี่ไหนท่านได้สิโยมหรอก
เนาะ
อืม
ที่แท้
ของเรื่องไผเรื่องมัน
มันเป็นตาย้านเนาะ
มันเป็นญาติเขาบอกกันญาติเนาะว่าไปญาติเขามาขา
ไผอดได้ก็อดไผอดบ่ได้ก็เขา
ว่า
อืม
หั่นนะ
ไปญาติเขามาขาบัด
สิไปว่าเอ้ยปฏิการอยู่หั่นอิสระอยู่นี่บ่ ไปคบเขาอิสระพัว ไปหายิงกะลัดไก่ นอนแขดดูที่ชู้โชดอยู่ <laughs> สร้างมาเดียนี่
อืม
หากบ่เว้าไปซักว่ามีประโยชน์ไปซัก
ว่าก็ว่า แต่มาหน้าทางใต้บัดนี้
อืม
อิสระอยู่หั่นอิสระอยู่นี่บ่ เห็นแต่บ้านเมืองเพิ่นดอก เห็นแต่มาเว้าโอ้ไปช้างไปสิได้ไปช้าง
หานางแซงยังเห็นนั้นแต่ตะมุมติ
อืม ลูกปืนบางนี่ก็ยังเห็นด้วยเนาะพี่เนาะลูกปืนใหญ่เนาะลูกปืนใหญ่
เห็นอยู่ยังเห็นอยู่ดอนตะมูนนี่
เออยังเห็นอยู่เนาะ
เห็นที่หาลูกเขาเผาคนนี้
ลูกปืนใหญ่นะพ่อพี่
ปีดิ
ลูกบีลูกยางกันนะ
น้อง
กับเผาหนึ่งอีเด้
ยังเหลืออยู่เนาะ
แบบยังหลายอยู่อย่างนะ
อยู่ น้ำให้เขา บนเตียงเขาอีช่อนปลุกหน้าเพิ่นนี่เด้อเดี๋ยวเบิ่งฉันไล่อยู่ว่าจะเอาลักเอาไป
มื อเกิดแล้วถึงนอน บ่เกิดแล้วน้อยๆเนาะ
ก็ย่านเขาให้ย่านเขาฮู้จักแน่
อืม
เออที่ดูดแล้วนะ
ระเบิดไปสู่ถึกอันงอตะแบงลูกด่าหัวเพิ่นเข้าปุ๊บที
เออดูดแล้ว นอนนานนะ
ลูกระเบิดระเบิดก็ยังเห็นอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปัจจุบันซุมื้อนี้กะ
เข้าไป หาพึ่งก็พอน้ำเนาะ <laughs> ยังอยู่หัวอยู่จังวะ
<laughs>
ไอ้เอาผึ่งเดียวไปผึ่ง
เออ
เอาผึ่งได้เดียวเบิ่งลูกมัน6 คลิปบ่ดูลูก8 คลิปแล้ว อัน ปืนอัน <laughs> เล่าน้อยเพิ่นนะเล่าเบิ่งเลยว่าทำโปรตีนลูกเบนะ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งโคลอยู่ตั้งตายเลย
ไปตะบุจูไปดิ
เอาเพิ่น พ้องกันเอาเพิ่งลงได้รถเสียงปากเพิ่นมาตาขมี
อืม
<laughs> พอว่านั่ง เมื่อกินน้ำข้ามจะวางเนาะเฮ้ยเพิ่นห้องก่อน เออว่ะ
มาดิ
จูเอาผึ่งนู้นแล้วผู้ปั๊บนู้นแล้วก็ไปปั้นน้ำผึ้งทิมอัน นั่น ใส่ไผ่แล้วบาทเลย
เออ
กลางคืนบ่
หืม
กลางคืน
กลางเว้นเลย ทิมใช้กองไผ่อันทำเสียงปากเขามาเด้อว่ะ เป็นแถวแถวมาใกล้เออเฮือนเขาช่วยเนี่ย มันแตกปึ้ม ขึ้นดีว่ะเด้อ
เออ <laughs> นี่เหรอบอก เนาะ
นึกว่าได้กินห้นน้ำ
<laughs> ลืมอยากเลยบ่
เออ ลืมอยาก
เออ
เออเนาะว่าจะแม่มึงว่ะ
<laughs>
ตายแล้วเนาะ
เออ
หมดแล้ว
เนาะมันมาขนาดนั้นอยากกินน้ำอยู่ทุก <laughs>
ประช
เอาตัวรอดก่อนเถอะเนาะ
นประชนประชนนี่ได้
อืม
ชน
เจ้าหมุนเจ้านี่บ่น่ะ
ชนประชนบ่ เออ
อยู่แล้วก็ดิ
จุดแล้วก็พร้อมกันนั่งอยู่ พุ่นนะมันไก่พุ่นนะนั่งบังไม้พังเบิ้งว่าเขาจะมา
เออ
ระวังเสียงคนเมื่อเด้อว่ะ
คิดว่าอย่างคนมาพบมาถึง
โอ้ เขาหูจักอยู่
เห็นว่าพายุเข้ามาบ่
ยันเขามาของไพ่ว่ะ
แล้วถูกเลยไปที่เดียว ถูกธรรมดาแล้วน่ะ
โอ้แล้วสุกจนรอดตายพุ่นนะ
รอดตายได้เราเลย
อืม ถือว่าดวงแข็งเนาะเจ้าก็นะปู่
ดวงแข็งแน่นอนอยู่
เออดวงแข็งแน่เนาะคนไปส่งเขามีแต่ผู้เดียวนี่
จานนี่ก็
เออคนเอิญวัดไปส่งว่าตาย
ของมา
บัดเขาได้เป็นตัวดีแล้ว
เลือดจนติดเชื้อติดแผล
หน้าก็บ่เห็น
โยเห็นได้สะมันไปไกลแล้วเนาะ สิลืมกันนะเออ
ลงไป หน้าเขา
บ่จักชื่อก็ลงไป
ลุงบุญนี่ตายยังมัน
บ่จักชื่อเขา
เราไปจับซื้อมันได้เนาะ
อื
ได้
ม
เทมัดหัวนี่ตายยัง
บ่แน่ได้บางทีอันคนที่
วัด
ตาไปวันตาจรกันนะจ๊ะ
เจ้าส่งข้าวส่งน้ำก็ บางทีเพิ่นอาจสิมียังชีวิตอยู่ก็มีเนาะปู่หากบ่จักชื่อกันเนาะ
อยู่ตาบ้านนากลาว่า
เออ
เขาหาเรื่องแกเพิ่นน่ะ ว่าเอาลูกปืนออก เขาเดินมาว่าสิขาเราอ่ะ
อืม
เพิ่นให้ขุดขุมเรา ให้ขุดขุม เพิ่น พอบ่ทำนี่เราอะพอบ่ทำนี่เพิ่นมาช่องมันเจียมจกต่อยเราอ่ะ เพิ่นมุบลงหันโดดแล่นเบิดก็สิแม่นอยู่กับมือก็อยู่กับมือ
เออ
เชื่อนี่ขาดว่าเชื่อมันนี่เฮาก็ว่ามันดีเติบ
อืม
<laughs> เชื่อมันดีลง
เมื่อตั้งแต่น่ะสินี่นะแม่มันอันเดานะ
นี่แหละ
ขุดขุม
แล้วจักเบิดแต่เราบ่จื้อคือเราสิลงลืมเราก็บ่ดีแล้ว
เป็นเจ้าคุม
เชื่อดีลงบรรณากลานี่มันว่าถามอยู่ใช้บรรณากลานั่นน่ะ
อืม
มือใส่กับมือเอาไปให้ไปชงโยกไปชงมันก็เห็นแล้ว
จะตายบ่นี่เนาะ
จักแล้วไม่จัก
อะไรเพิ่นไปใช้ใช่ปู่บ่จักบ่
จักไปใช้
จักแล้วบ่จักบ่เห็นจะไปใช่
เออ
มาจื้อชั่วนี่ไอ้พวกนี้
ไปชงให้ราชการไปชงให้เขาแล้วก็ย่าแหละ
ปฏิการปฏิการ
ส่ง ส่งเพิ่นไปแล้วก็เพิ่นก็ไปข้ามไปพังไทยซะบ่
ไปชงก็อยู่น้ำหมู่หั่นแหละจักไป
หมู่
เอ
หมู่ราชการเลย
อไปส่งน้ำหมู่คล้ายๆบัดดี้ไปส่งว่าไปส่งกะ
ไปชงให้หมู่ราชการเนี่ยของมันพบมาแต่ผุนเนาะ
อืม
มามันว่าเพิ่นให้ขุดขุมผังว่าที่ผังว่ะ
ไปส่งจะตายยัง
ไป
อืมจักตาจะยังได้ติดต่อได้บ่ติส่งต่อได้เนาะเออส่ง
เขาก็สิชงไปน้ำหมู่เขานะ
อืม
ตายแล้วไปชงเขานะเขาบักมุ้งเขาเม่งตายเบิดแหละแต่ฟันคำแชนคำชานนะหมู่นี่
คำเรือกระเดือนยังจะค้นเจ้ากะเบิ่งหมู่เจ้าซุมื้อนี่ล่ะ
บ่ยังดอกน้ำบ้านหายังแต่พวกนี้แหละเขามาคล้องมาแข่งเป็นกองร้อนในบ้านนี่แหละไอ้พวก
เอ อ
เออพวกปฏิการนะ
ยังก็ได้ เออพวกปฏิการนะ
น้อยรุ่นน้อยนี่
รุ่นน้อยนี่
อืม
มันมีคนเป็น
มีคนตะกี้รุ่นตะกี้
โอ้ยตาแข้ง
มันมีใครเป็น
ดาบตาชิโพโต
ตาลุงหวานี่แหละ
อืม
การที่
นับได้ประมาณ4-5คนเนาะถ้ายังเหลือกันเนาะ
อืม
บ่ได้หรอก
อืม
รุ่นปฏิการพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แบกชีวิตเขาเลย
มันก็เขาบวนได้ยืมนี่
เออแถวนี้ได้ยังบ่ไป <laughs> หมู่
มันสิไปง่าย
เล่นกระดำนี่นะ
ฮอดร้อยฮอดร้อย200
อ๋อพวกเป็นปฏิการนะ
เออก็ยังน่าสี่หาคนเนี้ยก็ยังว่าเด้
อืม
ยังเขาบ่ได้ถึงปานนี้ดอก
เออแต่
นี่ได้สองมือสามมือบ้านมาบอกให้ไป
เจ้าน่ะไปซุมื้อเนาะ
สองสามมือมาบอกให้ไป
ไปแล้วเขาไปแยกตายไปเจ้าบัดเขาบอกไปส่งบัดเขาสิมาขาวิธีการไปที่เลย
เออ
นี่มีแต่เขาบวชนี่เขาสร้างเราเนาะเราบ่ดี
เขายังให้ตายนะว่ามันหาบ่ตาย
ดวงแข็ง
บ่ดีเยอะคู่มือเลยแต่เรา
อืม
จะควรไปอยู่กับคู่มือ
เนี่ยวันนี้แม่น่าไปส่งกะส่งกันได้จะปูแบบลักไปแบบได้นะ
เอ้า
ลักใส่ยังไป
รักเนาะเนาะ
ก็ลักไปแน่ว่าคนเนาะ
ลักเอ อ
ยังไป
ข้าวน้ำได้สัใส่แนวอื่นบ่
รถไปจะใช้ไปใช้ญี่ปุ่น
ใช้รถใช้ขี้พุ่นพังใช้ขี้พุ่น
ใส่ขี้พุ่น
นั่นแหละ
ใส่ขี้พุ่นพังไป
เออ
เออ
ใช้ธงยางกับมุกใช้กลางขี้พุ่นผู้
คักแน่เนาะคักแน่ปานนั้น
เขาแบบเขาหู้เขามาขาเราอีกโดน
เออ
บอกเจ้าส่งมาเขามาเจ้าทางใต้
ไปไหนบ่ไปผู้บ้านเพิ่นผู้บ้านเพิ่นแต่ง
วันมาบอก
ผู้บ้านบ่บอก
ไปวันมาบอกมันบัดจับบัดจับแล้วจับอะไรข้างไหนเรา
จับแต่กระโดดบ่
ไปเฮียนเท่าไรคือเพื่อมาได้บัดเขาว่าทั้งมีผู้คนช่างเจ้าโอ้ตายไปได้เด้ช่างผู้ก็ได้
เขียนมา
อื
คนช่างเจ้าเราอ่ะ
มันช่างเราได้ให้เราไปส่งเขาได้บัดช่างจับเราอยู่ไหน
เรื่องไม่เป็นผู้น่ะครูเงินทองออกบ่ได้ มันบ่เพียงพอ
จับหลายเทื่อแต่ก็รอดออกมาเนาะ
ได้เรื่องไว้เติมเงินไปเท่านั้น
นั่งอยู่ในบ้านนี่เขาตีกันอยู่พู้
นี่บ่ ตัวนี้บ่ไปนะ
กัน อยู่
ตัวนี้ของ
โคกวงพู้
อืม
แปลวพันแล่นไปแล่นออกตัวพันแล้ว เดี๋ยวเห็นเนาะ เอ้า อยู่เดิกอยู่ไกลว่ะ เที่ยวพุ่นก็มันก็ เขาก็ย่าแล้ว เขาก็ปบแล้ว ตัวไปมาตัวที่ตายก่อน พนักงานเอาไปเฮียนเลย โอ้
น่าฉันเอาไปพี่น้องเอ้ยพังพ่อเฒ่าเว้านั่น
มัน ช่วงนี้คือก็บ่ได้
เนาะ
โอ้ สิตายก่อนเขาแล้วว่ะ เอาแล้ว
เออ พังก็มื้อมันสิบ่จบแล้วเรื่องนี้นะ
มันเติมของมันเยอะดิ
บัดแล้วไป เขาว่าพังโอ้ย มีผู้ชัง
อืม
จะเพื่อน
นั่งอยู่ให้กินข้าว
ตายเบิดเลยเด้ เห็นได้บ่แม่น
คนที่สร้างเราก็ตายไปแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ช่างมันจังใช่แต่เราเนาะ เป็นช่าง
ตายเด้อ
อืม
ไปก็บ่ได้
ไปลง ไปทางลงไกลบ่ไกลก็มาใส่ลาวไปกลางคืน
บ่มีเลย
เรื่องโอ้
มีเงินบ่กีบ
อยู่เถียงนากับนอนนา ยากลูกบ่ยาก ไปส่งเขาปฏิการมันด่า ว่า
มีเนี่ยครับ
ไปเฮียน
เออ นี่ไหวนี่
เอาก็กล้วยมานั่นน่ะ เบิ่งกัน
เบิ่งสิโทรจ้ะ
อ่ะ โอเค สำหรับปู่เนาะ เว้าหลายก็ยาวแล้ว เรื่องนี้ก็บ่จบจักเทื่อ โอ้โห
โอ้ คันยาวดีเป็นนั่งฟังเบิดมื้อก็บ่หมดดอก
ยาวอีหลีติ
นั่งฟังเบิดมื้อก็บ่เบิด คำว่าว่ะ
จักแม่นอะไร
ยาวเลยเนาะ ฟังเลยกะ อ่ะ โอเค สำหรับพี่น้องเอ้ย คือปู่เว้าหั่นแหละ นั่งฟังเบิดมื้อก็บ่จบจักเทื่อ แม่น แม่น้องเปลวก็อยากฮู้ให้พี่น้องก็เลยถามเพิ่น อยากฮู้เรื่องประวัติศาสตร์เนาะ อะไรก็ได้ ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ตะกี้ โอ้ เด้อ เพิ่นพ้อหยังมาแน่เนาะ เพื่อสิมาได้แบบ
จะยืมมันจัก
นี่ เออ อ่ะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเปลวก็สิได้ลาไปพี่น้องไปแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องเปลวเลยเด้อ สำหรับมื้อนี้สบายดี
ของมัน